บ๊ายบาย เย้ ระวังตกบันไดนะ ค่อยๆ ลงนะลูก
เอาขึ้น ผ้าห่มอยู่ข้างหลัง อยู่ในถุงลูก อาการไอแห้งๆ ลูก
ก็พ่อ น้องนอนวันพุธ ก็พ่อเอาชุดวันศุกร์ให้ใส่ได้ไงเนี่ย
นี่ เอาแก
เย้ ถ่ายรูป เย้ <laughs> พ่อเชฟมีน้องตื่นแล้วอะลูก ใช่ไหม ลูกเซ้งไปโรงเรียนเก่งๆ นะ เดี๋ยวไปแล้วแม่ครูว่ายังไงก็มาบอกแม่นะลูก เดี๋ยวแม่เช็ดขี้ตาก่อน มีขี้ตาน่ะ หันหน้ามาให้แม่ดู
พ่อกินด้วย เทแล้วนี่ไง บอกหมดแล้ว
เก่งมาก บ๊ายบาย เย้ ทำอย่างนี้แล้ว
ยาแก้ไอเด็กนี่ไงลูก น้ำแดงไง นี่เนาะ แม่
เซ้งเก่งแล้ว เซ้งจะไปโรงเรียนแล้ว
อาการคันคอเนี่ย มันน่าจะมีแต่หวัด
เหรอ เหรอ แล้วทำไมลูกเซ้งไม่ถอดเพิดอ่ะ ถอดแพมเพิร์สอ่ะ
รู้สึกถอดชุดนักเรียน
ถอดชุดนักเรียน ถอดเลย ถอดได้ไหม
ถอดได้เลย
ถอดกางเกงก่อน ถอดกางเกงก่อน
แล้วลูกเซ้งใส่นะ
เดี๋ยวลูกเซ้งใส่เนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนเนาะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อพาไปโรงเรียนใหม่
ใช่ ใช่ ถอดเลย
เดี๋ยวพ่อพาลูกเซ้งไปโรงเรียนใหม่นะ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ เพิดเต็มไหม
เพิดยังไม่เต็ม
เพิดยังไม่เต็ม เต็มแล้ว เต็มเลย
เสื้อยังไม่ฉีกเลย
<laughs> ไม่ฉี่เลยเหรอ
เสื้อนางเอาไปทิ้ง เอาไปทิ้ง วันนี้ลูกเซ้งใส่ชุดสวยๆ
อันนั้นของน้อง อันนั้นเพิดของน้อง น้องฉี่ใส่แล้ว
ใส่แล้วเหรอ
ใช่
อันนี้เดี๋ยวลูกเซ้งเอาไปทิ้ง
ครับ
นอนนะ
ครับ แล้วลูกเซ้งถอดเสื้อได้ไหมอ่ะ
จะถอดไม่ได้เลย
ทำไมถอดไม่ได้เลยอ่ะ แม่ช่วยไหม
ไม่ช่วย
ช่วยมา เอามือไว้หนึ่ง เอามือเข้านี้ เอามือเข้าตรงนี้ เข้าตรงนี้ เข้าตรง ไม่ใช่ เข้าตรงนี้ เอามือเข้าตรงนี้ แม่ช่วย เออ ได้ไหม
ได้ครับ
เอามือใส่ตรงนี้ แล้วก็ถอดลงข้างล่าง ได้ไหม
ได้เลย ได้เลย
ถอดลงข้างล่างได้ไหมอ่ะ ลองดูซิ ถอดลงข้างล่างได้ไหม
ได้แหละ
ได้ไหม
ทำได้เลย
<laughs> ไม่ได้ที่ก้นเหรอ ดึงสิ ดึงที่ก้นสิ
ที่ก้นนี่แหละ
ได้ยัง
ถอดเสื้อนี้ด้วย
ถอดเลย ถอดเป็นไหมอ่ะ
เป็น
ถอดเป็นเหรอ เดี๋ยวแม่ถอดกระดุมไง แม่ถอดกระดุมให้ แล้วลูกค่อยถอดเสื้อ แม่เอากระดุมออก ได้แล้ว
อันนี้จะสายเนาะ
ครับ
ไม่สายเนาะ
ครับ
ตรงนี้จะได้เนาะ
ครับ
รถดับเพลิงว่ามันทำไมมาทำรถดับเพลิงว่าทำไมรถดับไปเยอะแยะเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ นมหมดหรือยัง
หมดแล้ว เดี๋ยวรถเส้นขาย เส้นนี้ก็มีนะ เดี๋ยวรถเส้นขาย เดี๋ยวขึ้นไปไกลลงนะ นี่แหละ รถขึ้นมาเลย เอาป้ายกี่โล
อะไรนะ ลูกทำอะไรนะ
แม่ หนูรู้แซ่ตั้งไว้นะ
ครับ
สอง เออ นี่แหละ หนูรู้แซ่ตั้งไว้เนี่ย
ครับ
เดี๋ยวรถจะขึ้นบนสะพานนะ
ครับ
รถจะไปถึงนู่นเลยนะ
อันนั้นมันใหญ่เกินไป เซ้งต้องเอาคันเล็กๆ สิ เอารถวิวอวิวอสิ วิวออยู่ที่ประตูอะ
เจ็บตาเลย เจ็บตามาก ไม่เห็นอะไรเลย
ไม่เห็นอะไรเลยเหรอ
ไม่เห็นอะไรเลย แต่ว่าเห็นเลย เนอะ อันนี้ อันนี้ไม่สูงหรอก
ไม่สูงเหรอลูก แล้ววันนี้ลูกไปโรงเรียนมีเพื่อนเยอะไหมอ่ะ
อันนี้ไม่มี
<laughs> เซ้งกินข้าวที่โรงเรียนเขาทำอาหารอะไรให้กินอ่ะลูก ฮะ เขาทำอะไรให้กินครับ
ข้าวต้ม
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 เหรอ แล้วแม่ครูเอาผ้าห่มเอานมให้กินไหม แม่ครูเอานมให้กินไหม
เอานมให้กินครับ
เหรอ กินหมดหรือยัง
แม่ครูเอาเสื้อไปทิ้งแล้ว
<laughs> เสื้อไปทิ้งแล้ว ทำไมอ่ะ
เอาหมด เสื้อผ้าหมดแล้ว
อ๋อ หมดแล้ว
เดี๋ยวพ่อไปซื้อ เดี๋ยวเอาคันนี้ไปนะ
ครับ แล้วลูกถอดแพมเพิร์สยัง
ลูกยังไม่ถอด
ถอดแพมเพิร์สกันสิลูก
รถดับเพลิงอะ หนูทำไมไม่มีถนนรางอะ
อะไรนะ
รถดับเพลิงว่าถนนรางหายไปไหนไม่รู้อะ
เออ หายไปไหนอะลูก มันหายไปไหนอะ
เอารถออกก่อน เอารถออกทางนี้ก่อน
ครับ
รถจะไปได้นี่ไง รถมันได้เอาตั้งไว้ตรงนี้นะ
ครับ
เอาไว้ตั้งไว้เนาะ
ครับ
เดี๋ยวได้เล่น เดี๋ยวเราไฟเขียวออกนะครับ
ครับ
ไฟเขียวแล้ว สีส้มยังไม่ออกเลย สีฟ้ายัง เจ้าปุกจะพืดเลยอ่ะ
เหรอ
โอ๊ย มันนะ เอาจะต้อง รถโรงพยาบาลแตกเลยอ่ะ
รถโรงพยาบาลแตกหมดเลยอ่ะ
ไฟอะไรเขียวเห็นไหม เห็นไหม ทางไง เดี๋ยวน้องมาช่วยเอง น้องมาช่วยแล้ว น้องมายกอันนี้แหละ อันนี้นะ นี่แหละ วีวอ วีวอ วี มาช่วยเราแล้ว
ครับ
นั่นลงมา
มาช่วยแล้วเหรอ
โอ้โอ้ หนูเอาอันไหนกันกว่า ก็สองอันเลย
สองอัน
รถดับเพลิงเลย รถดับ รถช่วยเลย รถโรงพยาบาลมีไฟด้วย ในนี้ด้วย ไปเลยนะ ปิ้ว ปิ้ว
ไปแล้ว
ปิ้ว ปิ้ว แล้ว แล้ว โอ้โห ชนรถแข่งนะ โอ้ เลย รถดับเพลิงไปเลย ว้าว เสียงใครอะ
อ้าวลูก
สวัสดีครับแม่ก่อน
ต้องซื้อ พ่อไปทำงาน เดี๋ยวพ่อซื้อของมาให้กินลูก บ๊ายบาย
เสียงติ๊ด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 อะไรอะ เสียงติ๊ดติ๊ดติ๊ด ฟ้ามืดๆ แล้วอะ
ฟ้ามืดๆ แล้วอะ
ฝนจะตก รถกระบะฝนตาแล้วอะ
ฝนจะตกแล้วอะ รถกระบะฝนตุ๊ตา
ฝนตกเข้าไปเลย เดี๋ยวลูกมันเปียก เดี๋ยวเอาไปแล้วนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ลูกกลับจากโรงเรียนแล้วแม่ครูว่าไงครับ
เอาไว้ตรงนี้นะ
ครับ
ซักผ้าเอาไว้
ครับ
เดี๋ยวลูกจะเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ
ครับ
จะตั้งไว้เนาะ
ครับ
โอเคเนาะ
ครับ
ตีข้างไหน
อันนั้นไม้บรรทัด
เอาตีไหน
เอ้า จะตีตรงไหนดีอ่ะ
เอาตีตรงนี้
เหรอ จะตีตรงนี้เหรอ เจ็บนะ
เนี่ย
แล้วเซ้งไปโรงเรียนเซ้งโดนแม่ครูตีไหมอ่ะ
ไม่โดน
ไม่โดน <laughs> แล้วมีเพื่อนเยอะไหม
มีเพื่อน
เหรอ เพื่อนว่าไง
ตอนนี้แม่ 499 แล้วเนี่ย
เหรอ 499 เหรอลูก
ปลามันปิดแล้ว
เหรอ ทำไมวันนี้มีน้ำมูกอ่ะ
วันนี้ลูกเซ้งฝุ่นเข้าตรงนี้อ่ะ
ฝุ่นเข้าตรงไหนอ่ะ ฝุ่นเข้าจมูกเหรอ
ลูกเซ้ง
โอ้ย
เดี๋ยวลูกเซ้งไปดูของเล่นให้ลูกก่อนนะ
เหรอ
รถจอดไง รถ รถ
อู้ ไม่ อังเกือ อังเกือ อังเกือนะ อังเกือ อังเกือ อังเกือนะ ไอ้ก้อนเน่ อังเกือ อังเกือนะเน่ อังเกือ อังเกือ อังเกือนะเน่ อังเกือ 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 อังเกือนะเน่ อันนั้นอังเกือ อังเกือ อังเกือนะเน่ อังเกือ อังเกือ Anh kia. อ้าว Anh kia. Anh kia. ไปโรงเรียน ไป ไปโรงเรียนเตียง
เดี๋ยวทำดีก่อน เดี๋ยวจะได้หล่อๆ ครับ
Mej ntawd mej yuav xoj koj lub tsho na, tsis xoj li.
นี่ใส่นี่ก่อน
Puab cov iab nuav, puab cov iab nuav ua caag puab kub qhov ti kawg.
มา เป็นผีแล้วเหรอ
ผีซอมบี้เหรอลูก เป็นซอมบี้
เอามือเข้า
รถแรงดิ เดี๋ยวให้แม่ครูถ่ายดูหน่อย
ครับ ครับ ครับ
ถึงแม่ครูซ่อนไว้ในกระเป๋านะ
เออ ไว้ในกระเป๋า เออ ใส่กระเป๋าละ
เดี๋ยวถึงแม่ครูนะ
ทำไม
เซ้งจะไปเล่นต่ออีกเปล่า แม่ชิเจ๊ง ชิเจ๊ง แม่ชินเตา
ไม่เอาไปลูก
ไม่เอาไปนะ เอาไว้ที่บ้านดีกว่า เดี๋ยวแย่งกันแล้วก็ตีกันนะลูก
เดี๋ยวเพื่อนแย่ง ที่นู่นก็มีรถแล้วลูก ไม่ต้อง
ที่นู่นก็มี เดี๋ยวไปเล่นที่นู่นนะลูก เนาะ
เอาที่นี่ไป เดี๋ยวมีรถก็หลงแจ้ง
แม่เอานมแล้วก็เอาผ้าห่มลูกไว้ในกระถุงนะลูก เดี๋ยวถ้าหิวข้าวบอกแม่ครู แม่ครูผมจะกินนมครับ นี่นะ
โอ้ย น้อง
น้องตื่นนะ
รักษามันเจ็บ
มา
ทำไมทำไม่ดี ทำไมทำไม่ดี
ไปเร็ว เรียบร้อย ไป
Koj txhob siv siv rub rau peg es zaum nws cov ntiv taw. เอาออกอีกนิดนึง Nruj dlhau zaum, sab tod hab, sab tod hab. Bye.
Muab nyaj kuv.
Nyaj nyob กระเป๋า koj muab koj.
Hab koj kuv muab kuv tuaj tsis khwv muaj ne, muab kiag kiag ua kuv.
Ua, ua xeeb.
ทำไมไม่มีรองเท้าอ่ะ
ไป Bye bye แม่ โอ้ ถุงด้วยพ่อ
เอาถุงมา
เดี๋ยวถ้าลูกหิวนมนะ บอกแม่ครูนะ แม่ครู Tshwm phob nws lub lob nyob huv tawm hab ib plag tseem moog puab sib txeeb li puab sib ntaus. เดี๋ยวแย่งกันแล้วก็ตีกันนะลูก
ลูกใส่ข้างนี้ก่อน
เดี๋ยวแย่งกันแล้วตีกันน่ะลูกเนาะ ไม่ต้องเอาไปเนาะ Muab nws lub tsheb nyob hauv kas paus hauv tshuaj tab sis puab moog txug puab tsis ntaus puab tsis txeeb. ไป อยู่ในนี้แล้วลูก
ผ้าห่มสีฟ้าอยู่ในนี้
ระวังนะ ระวังตกบันไดนะ <laughs> บ๊ายบาย เย้ เก่งมากเลย ไปโรงเรียนแล้ว <laughs> เซ้ง บ๊ายบาย ทำไมมีแสงอ่ะ
อันนี้แล้ว
บ๊ายบาย บ๊ายบายแม่กัน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ นี่ เก่งมาก Txuam lub tes tsho. Sab tes tsho. Tes tsho, tes tsho. Saib seb qhov nruab nrab yog qhov twg. Kuv lub tsho, cov no kuv muab cov ntaub coj ua tes ua ntiag. Kuv tab tom xaws. Nrog kuv saib seb kuv ua laib zoo cas. Size no size L. Size 42. Nrog kuv saib na. Tam sim no ces xaws cov ris.
Tab tom xaws cov nres. Tus nres nraub qaum, tus no tus nres nraub qaum.
สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ฮัลโหล ตั้งต้องสิ ตั้งต้องอยู่ไหน
ท่องกอเอ๋ยกอไก่ให้พ่อฟังก่อน ไป
ชนอะไรอ่ะ
ชนอะไรอ่ะ
นู่นน่ะ เอากระเป๋าอ่ะกระเป๋าโรงเรียนอ่ะ
กระเป๋า อ๋อ กระเป๋าไม่ใช่กระเป๋าโรงเรียนนะ กระเป๋าแม่
แล้วกระเป๋าแม่
พรุ่งนี้ไปโรงเรียนนะ
โอเค
โอเคเนาะ <laughs> พรุ่งนี้ไปโรงเรียนนะ ไปเล่นกับเพื่อนๆ ไง ไม่เล่นหรอ เนาะ
Tsis muaj tshuaj rau noj lawm.
หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม โอ้ ถ่ายรูปได้เยอะแล้ว โอ้
ยิ้มหวาน ยิ้มหวานเลยนะ
ยิ้มหวาน
กลัวมาก
ก็ต้องแซงอ่ะ
Ua nuav lub naj taam, ua nuav has le looj koj muab TV tso naj taam ne. Kom kuj laib. Qhov ko nws zoo saib kam. Qhov qub ko. แสงอยู่นี่ครับ
เดี๋ยวก็โทรมาแล้ว ทำเปียกน้ำไปเลยอะ
ทำไมลูกทำเปียกน้ำอะลูก Lub ko tsis zoo khuab, ko mas zoo muab tim. Txhob tim li ko. Ua ko mas. Tiag tiag mas tsum nyob tom ko. Ub, nws nyob tuj ya ne. Pem ko mas. Tab sis txuj xais. Ua noob sav. Ko kuj sov tag. Saib nkaus nws tsis tshua. รถมาอีกแล้วเหรอ แบงๆ <laughs> ลูกไม่ต้องดื่มเยอะนะ อันตรายนะ หวานมากลูก เดี๋ยวจัดยาใส่ ก็เขาบอกว่าตู้ยามันต้องซ่อนไง Koj tsis pum puab tuaj tas ไม่ต้องเอายาไปไว้ในทางที่เราเดินผ่านตลอด Koj seb wb muab tso no เดินผ่านตลอดไง เดี๋ยวจัดยาใส่ โอ้ วันนี้ทำความสะอาดบ้าน จัดยา เต็ม